แอล แอลด้วย พี่ยังไม่ได้เข้าไลน์แมนเลยอ่ะ
แก๊ปเข้ายังครับตอนนี้ยังเลยเดี๋ยวจะสับไม่ทันเอานะ
ยังค่ะ ยังไม่ ใช่ ยังไม่มีเวลาสมัครเลยละชิ้นใหญ่ๆเด้งๆเลยจ้า
ร้านข้าวมันไก่ สิงคโปร์เฮงเจริญนะครับ สาขาหัวหิน อันนี้ตอนเช้า ขายแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ที่ร้านนะโต๊ะเดี๋ยวมาแล้ว ที่ร้าน
ขอคิวเลยนะคะ
เนื้อไก่ฉ่ำมากครับ
ฉ่ำมากค่ะ
เนื้อไก่ฉ่ำมากเห็นแล้วรู้เลย
เป็นไก่ของ ที่เขาเลี้ยงด้วยสมุนไพรค่ะรับรองความ
อ๋อ
เป็นของยี่ห้อซันฟู้ดอะค่ะ
ใส่โอ้โห
ของพี่อันไหนคะ ของพี่
ใช่จากอันนี้เลย
ต่อจากอันเนี้ย ค่ะค่ะ
ยกเลิกใช่ไหม
จ้าจ้ายก
แล้วก็ของป้าไก่ทอด ไก่ทอด
เดี๋ยว ตับก็ละมุนมาก
อันนี้สงสัยจะของผมหรือเปล่าไม่รู้
ยังไม่ถึงเลยมั้ง
<laughs> ยังไม่ถึงเลย
อ่ะ กินกลับบ้านแน่
เมื่อวานผมนึกว่าขายทั้งวัน ผมมาตั้งเที่ยงแล้ว ขับรถผ่าน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
9 โมงสองรอบ
9 โมงหมดแล้ว มีโปรเจกต์จะเปิดเวลาเพิ่มไหมครับ
โอ้ยังก่อนค่ะ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
50จ้ะ
กล่อง 50 บาท โอ้
ของพี่ไรเดอร์กินอะไร
ของผมไก่ตับพิเศษครับ
จดมาหรือยังคะ
เขียนมาแล้วครับผม
เขียนแล้วเขียนแล้วข้าวมันไก่ตับมั้ง
ร้านใหม่ได้น้ำกระเจี๊ยบด้วยนะครับ อยู่แยกโค้งพระจันทร์ หัวหิน ที่ร้านจะมีน้ำจิ้ม สามแบบนะครับ ก็มีน้ำจิ้มสิงคโปร์ น้ำจิ้มขิง นี่ 60 บาท หน้าตาน่าทานมากนะครับ ดูความฉ่ำของตับแล้วก็ไก่นะครับ ข้าวสวย เรียงเม็ดสวยมาก น่าทานมาก